เฮ้ย ผมเฮ้ยกบยักษ์เฮ้ย เอาลิ้นมานี่เลย กินเลยมานี่ แดกกบแม่งเลย คลอดออกมาเป็นสตีฟกับอเล็ก วางสตีฟวางอเล็กฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงเฮ้ยเห็นไหมเฮ้ยไอ้ทำไมมันขโมยเฮ้ยเอ้า เฮ้ยโกเลมมันตามมาเฮ้ย เอาไงดีเฮ้ย ปักเลย lightning rod ใส่กบกบมันจะกินโกเลมโอ้ยมันมาแล้ว อ่ะ เฮ้ย กบบินได้เฮ้ยไปแล้วโอ้ย ไปแล้วเฮ้ยให้มันกลายเป็นกบยักษ์ เฮ้ยหนีเร็วหนี แมลงไปเลยนี่ป่าพึ่งใส่เอ้ย โว้ยโอ้ย ได้ slime ball เพียบครับเลยอย่างงี้กลายเป็น slime ball แบบยาวๆนี่เป็นไง เฮ้ยเอาเฮ้ยโดดไปแล้ว เฮ้ยเอาโดดมั่งดิไว้เลยโอ้โห โคตรสูงเลยครับ